สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูคือ มิวทู นะครับผม ซึ่ง มิวทู ตัวที่ผมจะคุยให้ฟังนะครับผมมาจากอนิเมะ มูฟวี่ที่มีชื่อว่าการแก้แค้นของ มิวทู นั่นเองนะ คิดว่าใครที่เคยดูโปเกมอนมาตั้งแต่ยุคสมัยนู้นก็น่าจะเคยผ่านตากับ มูฟวี่นี้มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเปิด มูฟวี่ของโปเกมอนที่ค่อนข้างเอาฤกษ์เอาชัยอยู่เหมือนกันเนาะกับการเอาโปเกมอนสุดทรงพลังตัวนี้มาใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับผม โดยวันนี้เนี่ยผมจะเอาเรื่องราวที่เน้นในของ มูฟวี่นี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีแตะเกร็ดๆที่มันหลังจาก มูฟวี่นี้ไปแล้วเนี่ยมิวทูมีประเด็นตรงไหนน่าพูดคุยบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะอันนั้นก็อาจจะมีเสริมๆมาให้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ get ภาพของมิวทูที่อยู่ในจักรวาลอนิเมะของโปเกมอนโดยมีซาโตชิเป็นตัวเอกนะครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับผมก็ไล่เรียงดูไปตามแต่ละหัวข้อที่ผมใส่ไว้ใน time stamp ได้เลยนะครับหรือใครสนใจดูหัวข้อไหนก่อนอ่ะก็ดูหัวข้อนั้นก่อนได้เช่นกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมจะมาพูดถึงต้นกำเนิดของมิวทูนะครับต้นกำเนิดของมิวทูเนี่ยมันก็จะมีการอธิบายไว้ในส่วนของ Pokédex ด้วยแหละว่าเขาเป็นโปเกมอนพันธุกรรมที่ไม่ได้มีการเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติเหมือนกับโปเกมอนทั่วไปนะครับคือมันมีการเอายีนของมิวเนี่ยมาขยายเพื่อให้กลายเป็นมิวทูตัวนี้ ซึ่งการที่เกิดขึ้นมาเป็นมิวทูนะครับผมตาม movie เนี่ยเขาจะมีการอธิบายว่ายีน ดี เอ็น เอ ที่ได้มาจากตัวของมิวเนี่ยพวกนักวิจัยต่างๆที่เขาไปสำรวจพวกโปเกมอนเนาะเพื่อที่จะหาข้อมูลมาทำการวิจัยให้กับโปเกมอนนู่นนี่เนี่ยเขาไปเจอส่วนที่เป็นขนตาของมิวครับซึ่งส่วนขนตาของมิวนั้นนะครับผมก็เพียงพอแล้วนะที่จะสามารถเอามาทำโปรเจกต์ที่สร้างโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นขึ้นมาได้โดยโปรเจกต์นี้นะครับผมดำเนินการโดยดรฟูจิดูแล้วเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนของแก๊งร็อกเก็ตนะครับที่เขาต้องการสร้างโปเกมอนขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่ามีเป้าหมายในการครองโลกนู่นนี่นั่นนะเนาะแล้วทีนี้นะครับมันต้องมีเรื่องของอดีตมาขยี้ให้เล็กน้อยนะครับว่ามิวทูตัวเนี้ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผมรู้สึกว่ามันก็แอบมีความเศร้าอันนี้ผมเห็นในอนิเมะบางเรื่องอยู่เหมือนกันครับผมคือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยสงสัยการมีตัวตนอยู่ว่าเขาดูเหมือนจะแปลกแยกจากสิ่งมีชีวิตในโลกที่เขาถือกำเนิดขึ้นมานั้นๆนะครับโดยที่ว่าดรฟูจิที่สร้างมิวทูเขาก็จะมีรูปแบบการสร้างคือการเอา ดี เอ็น เอ นั้นนะ copy เพื่อสร้างเป็นร่างของมิวทูขึ้นมาโดยจะต้องเป็นร่างที่เก่งกว่าต้นแบบอย่างมิวด้วยนะครับแล้วทีนี้นอกจากมิวทูนะครับผมยังมีอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่อยู่ภายใต้การดูแลของดรฟูจิคืออันเนี้ยส่วนตัวล้วนๆเลยก็ว่าได้ครับผมคือดรฟูจิเนี่ยเขาต้องการที่จะฟื้นคืนชีพลูกสาวเขาด้วยโดยการที่กำเนิดมิวทูขึ้นมาเนี่ยนะครับตามคำอธิบายใน movie นะเหมือนกับว่าโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะใช้ยีนค่อนข้างจะหลายรูปแบบในการที่จะสรรสร้างเป็นตัวมิวทูที่สมบูรณ์ขึ้นมาแล้วมันก็ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็นมิวทูตัวหลักที่อยู่ใน movie นี้แหละครับโดยที่ระหว่างมิวทูกำลังก่อร่างสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการอธิบายถึงโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งโลกใบนั้นนะครับเป็นโลกแห่งความทรงจำของไอซึ่งไอที่เป็นลูกของดรฟูจิเนาะเขาก็จะมีการมาคุยกับมิวทูตอนนี้พวกเราเป็นตัวตนที่เหมือนกันนะเป็นตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีการ Copy ดี เอ็น เอ ซึ่งหมายความว่าตอนนี้มิวทูงงว่าฉันเกิดขึ้นมาแล้วทำไมฉันเป็นแบบนี้ทำไมฉันถึงคุยกับเธอได้ฉันเป็นมนุษย์หรือเปล่าถึงคุยกับเธอได้แล้วไอก็จะตอบคำถามด้วยความลึกซึ้งนะครับบอกว่าเนี่ยฉันน่ะคุยกับเธอได้ก็แปลว่าเธออาจจะเป็นมนุษย์ก็ได้หรือฉันอาจจะเป็นโปเกมอนก็ได้นะซึ่งนั่นเป็นคำอธิบายของไอแล้วทีนี้มันก็จะมีภาพแฝงเข้ามาว่าจะมีพวกเซนิกาเมะฟูชิกิดาเนะแล้วก็ฮิโตคังเงะใช่ไหมที่เขามาอยู่ในโลกแห่งความทรงจำนี้ของไอแล้วทั้งไอและโปเกมอนที่อยู่ในโลกของการสรรสร้าง ดี เอ็น เอ เนี้ยก็มีการล่องลอยไปในโลกแห่งความทรงจำเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นพระอาทิตย์ตกมีพระจันทร์ด้วยโลกของเราเป็นแบบนี้บ้านเกิดของไอเป็นแบบนั้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นจริงเป็นภาพความทรงจำใน ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยดอกเตอร์ฟูจิเขาก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะสร้างมิวทูขึ้นมาได้แล้วถ้าเกิดว่าไอลูกสาวของเขาคืนชีพขึ้นมาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ก๊อปปี้มาจาก ดี เอ็น เอ ปุ๊บเนี่ยก็คงตั้งชื่อว่า ไอ ทู นะครับเออซึ่งอันนี้ง่ายดีนะอย่างมิวทูเนี่ยก็เกิดจากมิวใช่ไหมแล้วก็ใส่คำว่าทูเข้าไปโดยความเศร้าก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้มันสำเร็จเพียงแค่มิวทูเท่านั้นนะครับผมระหว่างที่แบบไอมีการคุยกับมิวทูในมิตินั้นนะเราก็จะเห็นว่าร่างก๊อปปี้ ดี เอ็น เอ อย่างฟูชิกิดาเนะฮิโตคังเงะเซนิกาเมะก็ค่อยๆสลายไปตอนนี้ไอก็จะบอกมิวทูว่าคงถึงเวลาที่พวกเราต้องลาจากกันแล้วนะแล้วจากนั้นก็ลาจากกันจริงๆจังๆนะครับโดยที่ว่ามิวทูเองเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเขาก็อยู่ในร่างที่ยังไม่ได้เติบโตเต็มที่นะยังดูมีความเป็นเด็กในสไตล์มิวทูอยู่นะครับแล้วทีนี้วันเวลาที่ผ่านไปมิวทูก็ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามเป้าหมายของโปรเจกต์นี้ครับซึ่งการที่มิวทูตื่นขึ้นมาในฐานะนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการอธิบายไว้ว่าความทรงจำสมัยที่เขาได้คุยกับไอเนี่ยก็ไม่มีแล้วและเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรมีเป้าหมายจุดประสงค์อะไรยังไงหรือเปล่าแล้วการที่เขายังงงงกับตัวตนของเขาอยู่อย่างนี้นะครับสิ่งแรกที่เขาทำก็คือการทำลายศูนย์วิจัยของดอกเตอร์ฟูจินั้นไปครับศูนย์วิจัยเนี่ยมันอยู่กลางเกาะแห่งหนึ่งเนาะแล้วทีนี้เนี่ยศูนย์วิจัยที่ถูกทำลายไปตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำปุ๊บก็มีคนคนหนึ่งครับผมที่มาเจรจากับมิวทูหลังจากศูนย์วิจัยล่มสลายไปแล้วคือซากากินั่นเองครับซากากิเนี่ยเขามีการมาบอกกับมิวทูว่าแกคือโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดและฉันก็เป็นองค์กรที่มีอุดมการณ์ถ้ายังไงแล้วเนี่ยเรามาร่วมมือกันในฐานะคู่หูที่ต้องการปกครองโลกนี้กันไหมซึ่งมิวทูเองตอนแรกก็หยิ่งผยองในพลังของตัวเองนะครับไม่คิดจะร่วมมือกับซากากิแล้วทีนี้ซากากิก็หว่านล้อมจนมิวทูเนี่ยมาร่วมมือจนได้แล้วก็มีการใส่เกราะให้มิวทูเนาะซึ่งเกราะเนี่ยนะครับตามคำอธิบายของซากากิคือมันเป็นเกราะที่ทำให้มิวทูเนี่ยจะแบบว่าระงับพลังไว้แล้วทีนี้เนี่ยก็จะไม่คลุ้มคลั่งตามที่แบบเป็นความเสี่ยงที่ได้รับรู้มาจากโปรเจกต์ของดอกเตอร์ฟูจินั่นนะครับซึ่งมิวทูที่สวมเกราะตรงนี้นะเราจะได้เห็นว่าซากากิเนี่ยเขาใช้ต่อสู้กับผู้ท้าชิงยิมลีดเดอร์โทคิวะนะครับผมซึ่งซากากิเขาเป็นยิมลีดเดอร์ของเมืองโทคิวะใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีการรับคำท้าจากผู้ท้าชิงทั่วไปแต่ทีนี้เนื้อเรื่องที่ให้เราเห็นก็คือว่าพวกโปเกมอนทั้งหลายของพวกผู้ท้าชิงนะครับโดนมิวทูสวมเกราะตัวนี้เล่นสเละเทะไปเลยทีเดียวเชียวครับผมแล้วมันก็จะเชื่อมโยงไปยังอนิเมะซีรีส์หลักอันหนึ่งด้วยที่ว่าช่วงที่ซาโตชิจะมาถึงยิมแปดใช่ไหมแล้วตอนนั้นน่ะชิงเงรุเขาก็มาท้าสู้กับซากากิก่อนแล้วพอมาท้าสู้ปุ๊บตรงนั้นนะครับชิงเงรุก็คือสู้ไม่ได้เลยโปเกมอนปริศนาสวมเกราะเนี่ยมันแข็งแกร่งมากเกินไปซึ่งอันนี้ผมเคยทำคลิปซาโตชิสู้กับยิมแปดก็มีท่านผู้ชมมาแสดงความคิดเห็นหนุกหนานกันนะครับบอกว่าเออเนี่ยได้สู้กับแก๊งร็อกเก็ตก็ดีแล้วเป็นการแบบว่าเฮ้ยได้ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มันสมน้ำสมเนื้อหน่อย ถ้าเกิดว่าต่อสู้กับซากากิที่ซากากิใช้มิวทูเนี่ยซาโตชิน่าจะยับแม่ยับแน่ๆเลยนะครับเออซึ่งตัวนี้นะครับมันก็เป็นตัวตนปริศนาที่ทิ้งไว้แม้กระทั่งว่าซาโตชิชนะแก๊งร็อกเก็ตที่เป็น gym leader ได้เหรียญตรามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินทางต่อโปเกมอนที่ชิงเงรุพูดไว้ว่ามันเป็นปริศนานั้นน่ะมันก็ยังเป็นปริศนาต่อไปนั่นแหละครับแล้วทีนี้ตัวตนของเขาเนี่ยก็จะมาถูกเฉลยในส่วนของ movie นี้ว่าเขาคือมิวทูสวมเกราะที่ว่าตอนแรกเนี่ยก็ร่วมมือกับซากากิไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็แสดงถึงความมีจิตใจของมิวทูได้ประมาณหนึ่งนะครับว่ามิวทูเองเนี่ยเขารู้สึกว่าตอนแรกแกบอกว่าพวกเราคือคู่หูกันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมตอนนี้แกถึงมองฉันเหมือนเป็นแค่อุปกรณ์ในการต่อสู้ของแกเท่านั้นล่ะซึ่งซากากิที่แสดงจุดยืนชัดเจนนะครับว่าแกเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งแต่สุดท้ายแล้วแกกับฉันมันก็คือมนุษย์กับโปเกมอนจะมายืนอยู่ตำแหน่งเดียวกันได้ยังไงกันเล่าแกรับใช้ฉันไปก็พอแล้วซึ่งคำพูดตรงนี้ทำให้มิวทูไม่พอใจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตของเขามันไม่ควรจะมาจบแค่นี้เขาก็เลยทำการทรยศหักหลังซากากิไปนะครับแล้วก็ออกเดินทางแล้วก็ได้ทำการวางแผนอันหนึ่งขึ้นมาครับผมคือการสร้างโปเกมอนร่างโคลนจำนวนมหาศาลซึ่งการโคลนโปเกมอนขึ้นมานะครับก็จะต้องใช้ ดี เอ็น เอ ของโปเกมอนทางใดทางหนึ่งเพื่อ Copy มันขึ้นมาเนาะแล้วการที่เขาดำเนินโปรเจกต์นี้เราก็จะเห็นได้ใน movie ว่าเขาไปมีการจับตัวคุณจอยจากโปเกมอนเซ็นเตอร์แห่งหนึ่งมานะครับแล้วตอนที่จับตัวคุณจอยมาเนี่ยเขาก็ควบคุมล้างสมองคุณจอยมาว่าคุณจอยจะต้องมาร่วมมือให้ความรู้กับมิวทูหน่อยซิว่าการ Copy โปเกมอนการรู้จักโปเกมอนเนี่ยควรจะต้องมีปัจจัยอะไรที่สำคัญบ้างซึ่งการล้างสมองตัวนี้ก็สามารถทำได้ดีงามจนมิวทูก็ค่อยๆเก็บค่อยๆไล่มาว่ามีโปเกมอนที่สามารถ Copy ไว้ในแคปซูลได้อะไรยังไงบ้างแล้วตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าจุดประสงค์ของมิวทูนะคือการใช้โปเกมอนโคลนเนี่ยในการที่จะไปทำให้โลกนี้ต้องสั่นคลอนนะครับว่าโปเกมอนที่ถูกสรรสร้างขึ้นมาแบบนี้แหละคือตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดที่แท้จริงแล้วทีนี้สิ่งที่มิวทูเริ่มทำนะครับก็คือการส่งจดหมายไปหาโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เก่งๆมากมายทั่วสารทิศเลยครับซึ่งซาโตชิเองนะครับผมตัวเอกของเรานี่กว่าจะออกโรงนะในคลิปนี้ก็ไล่มิวทูมาซะยาวเลยนะครับผมซาโตชิเนี่ยเขาได้บัตรเชิญจากมิวทูมาซึ่งคนที่ส่งบัตรเชิญเนี่ยจะเป็นคุณจอยก่อนนะครับที่เขาถูกล้างสมองนั่นแหละเนาะพอส่งเสร็จปุ๊บเนี่ยซาโตชิเองก็ต้องเตรียมไปยังสถานที่ที่เป็นท่าเรือแห่งหนึ่งซึ่งตรงนั้นเขาบอกว่ามันจะมีเรือเฟอร์รี่มารับแล้วก็ไปยังเกาะที่มีคฤหาสน์ของมิวทูซึ่งมิวทูนะครับตอนแรกที่มีการส่งบัตรเชิญมาเนี่ยเขาจะถูกกล่าวขานว่าเป็นนายท่านของคุณจอยผู้หญิงสวยนะครับตอนนั้นยังไม่รู้นะเป็นคุณจอยเนาะแต่ว่าพอมีการส่งตรงนี้นะครับซาโตชิเองก็ต้องแบบเตรียมการเดินทางไปยังเกาะแห่งนั้นแล้วแต่ว่าตอนนั้นนะครับมันเกิดพายุทำให้เรือเฟอร์รี่ไม่สามารถออกได้แล้วพวกโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ได้รับบัตรเชิญทั้งหลายทั้งมวลนั้นน่ะเขาก็รู้สึกว่าอยากจะไป challenge กับไอ้คนที่มันส่งจดหมายนี้มาแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วขอเดินทางไปเลยก็แล้วกันไม่ต้องมีการพึ่งเรือใดๆมีโปเกมอนน้ำมีโปเกมอนบินก็ฝ่าพายุกันไปแบบนี้เลยอ่าซึ่งซาโตชิเองก็ทำไงดีหนอโดยระหว่างนั้นนะครับพวกแก๊งร็อกเก็ตก็มาเลยครับผมแหมโคเวอร์เป็นนักไวกิ้งนะครับผมเอาเรือมาช่วยพวกซาโตชิเพื่อพาไปยังคฤหาสน์ของมิวทูนั้นซึ่งแน่นอนครับผมเรือไวกิ้งเซินเจิ้นนี้ก็ไม่สามารถผ่านพายุไปได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยพวกซาโตชิที่ไปจมน้ำระหว่างทางเขาก็สามารถที่จะแบบขี่ฮิโตเดมันของคาซึมิมาแล้วก็ถึงเกาะจนได้ซึ่งพอมาถึงเกาะนะครับผมก็ได้เห็นว่าโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แบบอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวทดสอบได้อย่างหนึ่งนะที่ว่าพวกเขาสามารถฝ่าพายุมาได้แล้วทีนี้การฝ่าพายุนั้นน่ะก็ได้มาเจอกับนายท่านของผู้หญิงคนที่ส่งบัตรเชิญนั้นนะครับซึ่งก็คือมิวทูนั่นเอง ซึ่งคุณจอยนะครับตอนนี้ก็ขอเรียกว่าคุณจอยไปเลยเนาะคุณจอยนะครับเขาก็บอกว่าคนคนนี้คือโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดและเขาก็เป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยซึ่งตรรกะก็น่ารักน่าชังเลยทีเดียวเชียวนะเป็นโปเกมอนด้วยแล้วก็เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ด้วยสำหรับตัวมิวทูซึ่งมิวทูเองนะครับที่ก็มีการมาทักทายกับมนุษย์ทุกคนที่มาถึงที่นี่แล้วก็จะลองปะทะฝีมือกันสักนิดนึงนี้ซึ่งการปะทะกับโปเกมอนเทรนเนอร์ที่มาถึงที่นี่แต่ละคนนะครับผมไม่มีใครเอามิวทูอยู่เลยครับโปเกมอนเทรนเนอร์แต่ละคนที่มาเนี่ยสังเกตว่าจะมีโปเกมอนร่างสามร่างสองกันแบบเป็นร่างสุดท้ายแล้วอ่ะกันทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นพวกเกราดอสอย่างนี้นะครับหรือกระทั่งพวกร่างสามของโปเกมอนเริ่มต้นเนาะซึ่งตัวนี้นะครับใช้ต่อสู้กับมิวทูยังไงยังไงก็เอาไม่อยู่ครับผมมิวทูตัวคนเดียวก่อนเนี่ยสามารถที่จะเล่นงานพวกโปเกมอนเหล่านั้นด้วยพลังจิตได้แล้วเขาก็บอกเลยว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถเอาชนะฉันได้โดยระหว่างที่พวกเทรนเนอร์เหล่านี้ต่อสู้อย่างดุเดือดกับมิวทูใช่ไหมพวกแก๊งร็อกเก็ตที่หลุดเข้ามาที่สถานที่แห่งนี้ด้วยเนี่ยเขาก็ไปเจอแคปซูลการทดลองก๊อปปี้โปเกมอนของมิวทูที่เขาทำมาเนาะซึ่งเป้าหมายก็ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาต้องการที่จะใช้กองทัพโคลนโปเกมอนเนี่ยในการที่จะไปออกอาละวาดกับโลกภายนอกซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยโปเกมอนก๊อปปี้ก็ค่อยๆทยอยทยอยกันออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพิ่งได้รู้ว่ามิวทูเนี่ยเขาใส่ใจในรายละเอียดดีนะที่ว่ามีการเซตสนามแข่งเอาไว้เลยนะครับว่าจะแข่งกับพวกโปเกมอนเทรนเนอร์ที่มาถึงสถานที่แห่งนี้โดยที่ว่าตอนนี้มันเป็นสองฝ่ายเนาะพวกซาโตชิกับพวกโปเกมอนเทรนเนอร์ต้องปะทะกับมิวทูที่ใช้พวกโปเกมอนก๊อปปี้ทั้งหลายซึ่งในการต่อสู้เบื้องต้นนะครับผมก็มีการใช้โปเกมอน starter สามตัวนะครับผมในการเข้าปะทะกันซึ่งอย่างฉากแรกที่เทรนเนอร์คนหนึ่งเขาก็ใช้ฟูชิกิบานะปะทะกับฟูชิกิบานะบานะของมิวทูสามารถที่จะใช้เถาวัลย์ในการเหวี่ยงฟูชิกิบานะของไอ้โปเกมอนเทรนเนอร์ฝั่งซาโตชิเนี่ยเรียบแปร่นะครับผมก็พ่ายแพ้ไปจุดหนึ่งแล้วทีนี้คู่ที่สองก็เป็นคาเม็กซ์ปะทะกับคาเม็กซ์แน่นอนว่าฝั่งมนุษย์ก็พ่ายแพ้ไปนะครับผมคาเม็กซ์ของมิวทูก็คือแข็งแกร่งกว่านั่นเองและทีนี้ซาโตชิเองที่มีลิซาดอนเนาะเป็นร่างสามของฮิโตคังเงะ starter อีกหนึ่งตัวเนี้ยก็เข้าปะทะกับลิซาดอนของมิวทูโดยที่ว่าบินกันไปพ่นไฟกันมาซึ่งการบินไปพ่นไฟมานี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยลิซาดอนของซาโตชิก็ได้พ่ายแพ้ไปณจุดๆนี้นะครับโดยตรงนี้มันเหมือนกับว่าฝั่งพวกซาโตชิเนี่ยน่าจะแบบว่าสู้ต่อไปยังไงก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมมิวทูก็เลยเริ่มดำเนินการว่าตอนนี้ถึงเวลาที่จะดึงโปเกมอนของพวกนายมาเป็นตัวร่างต้นในการก๊อปปี้ของฉันแล้วซึ่งก็จะได้เห็นว่ามิวทูเขาก็มีมอนสเตอร์บอลเฉพาะกิจของเขานะครับที่ว่ามันสามารถลอยไปจับพวกโปเกมอนของซาโตชิได้ซึ่งมันน่ากลัวมากนะก็คือแบบว่าจับแบบบังคับเลยครับแม้ว่าซาโตชิจะเก็บโปเกมอนเข้าบอลแล้วอย่างเงี้ยนะครับไอบอลของมิวทูเนี่ยมันก็สามารถไปดึงโปเกมอนที่อยู่ในลูกบอลของซาโตชิออกมาจนได้ครับผมซึ่งการดึงโปเกมอนของอีกฝ่ายหนึ่งไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับเก็บกักเอาไว้เพื่อที่มิวทูจะไปก๊อปปี้สร้างขึ้นมาเป็นโปเกมอนเหมือนกับที่มิวทูใช้สู้กับพวกซาโตชินี่แหละครับซึ่งพวกเทรนเนอร์ทั้งหลายที่ไม่มีโปเกมอนในการต่อสู้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเริ่มจะถูกมิวทูเนี่ยขับไล่ออกไปจากเกาะใช่ไหมแต่ว่ายังมีซาโตชิที่ดูแลจะฮึดสู้นะไปตามมอนสเตอร์บอลเฉพาะตัวของมิวทูนี่แหละครับจนได้พิกาชูกลับคืนมาและหลังจากนั้นเขาก็เริ่มที่จะแบบว่าไล่ๆแล้วว่าไอ้พวกมอนสเตอร์บอลที่จับโปเกมอนตัวอื่นของคนอื่นไว้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างสุดท้ายก็คือทวงคืนโปเกมอนมาให้กับทุกคนได้แล้วพอซาโตชิมาอย่างเท่เลยนะครับผมฉันเอาโปเกมอนมาคืนให้กับทุกคนแล้วและฉันก็จะไม่ยอมแพ้นายเด็ดขาดซึ่งอันนี้ก็เป็นฉากหนึ่งฉากในประวัติศาสตร์นะครับผมซาโตชิผู้กล้าหาญพุ่งเข้าต่อยมิวทูนะครับ ซึ่งการต่อยตรงนี้ก็ไม่เป็นผลนะครับผมก็โดนมิวทูสวนด้วยพลังจิตกระเด็นไปฟิวแล้วอยู่ๆมิวก็มาซึ่งมิวทูดูแล้วเขาก็รู้การมีอยู่ของมิวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยถามกับพวกนักวิจัยไงว่าไอเนี่ยมันคือพ่อแม่ของฉันหรือเปล่าอ่ะซึ่งตัวนี้ถือเป็นการได้เจอกันจริงๆจังๆครั้งแรกของมิวกับมิวทูแล้วก็จะมีการเปิดศึกกันเล็กๆน้อยๆโดยที่ว่ามิวทูเองนะครับเขาก็จะค่อนข้างมั่นใจนะว่าพลังของเขาเนี่ยเหนือกว่ามิวเป็นแน่แท้เพราะว่าตัวของเขาถูกสร้างเป็นเทคโนโลยีที่ว่าทำให้มิวทูนั้นเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งมากกว่าตัวต้นฉบับแล้วก็เนี่ยมิวทูเขาก็เอาเทคโนโลยีตรงเนี้ยมาใช้กับพวกโปเกมอนทั้งหลายที่เขาก๊อปปี้มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกโปเกมอนที่มิวทูสร้างเนี่ยถึงสามารถเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะซึ่งระหว่างที่มิวทูจะต่อสู้กับมิวนะครับมิวเองก็ไม่ได้สวนอะไรมากมายเนาะดูแล้วอาจจะโจมตีใส่มิวทูไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมิวทูเองก็ไม่สามารถเอาชนะมิวได้อย่างเด็ดขาดด้วยและระหว่างที่สู้กันไปอย่างดุเดือดตรงนี้นะครับพวกโปเกมอนก๊อปปี้ก็เริ่มต่อสู้กันเองแล้วด้วยซึ่งการต่อสู้ตรงนี้นะครับมันก็เหมือนกับเป็นภาพเศร้าๆเนาะที่ว่าพวกทาเคชิคาซึมิหรือพวกเทรนเนอร์คนอื่นยืนดูเนี่ยมันเป็นโปเกมอนแบบสายพันธุ์เดียวกันตัวเดียวกันที่แบบต่อสู้กันอย่างไร้เหตุผลอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาพที่แบบว่าเฮ้ยมิวทูเนี่ยเขากำลังเดินทางผิดนั่นแล้วพวกเราจะไปเตือนยังไงล่ะก็เตือนไม่ได้ถูกป่ะแล้วทีนี้นะครับการต่อสู้ที่ไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันมีตอนที่มิวทูกับมิวจะโจมตีซัดพลังจิตเข้าหากันอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นฉากที่ว่าซาโตชิเนี่ยพุ่งเข้าไปขัดขวางพลังงานตรงนั้นพร้อมกับแบบว่าอยากส่งสัญญาณให้กับโปเกมอนทุกตัวที่อยู่รอบบริเวณนั้นที่กำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ยหยุดการต่อสู้สักทีหนึ่งได้ไหมแล้วซาโตชิที่โดนแสงพลังจิตเข้าประสานตรงนั้นก็กลายเป็นหินไปครับซึ่งตัวนี้จำได้ว่าตอนดูครั้งแรกเนาะเออคือแบบเศร้ามากนะครับคือตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงว่าซาโตชิเนี่ยเขาเป็นมนุษย์เหนือมนุษย์ตามที่เราเห็นกันในอนิเมะหลังจากนี้ไงแต่ในใจก็คิดแล้วว่าซาโตชิคงไม่ตายหรอกมั้งเออแต่ว่าฉากที่แบบพิกาชูเขาพยายามมาปลุกซาโตชิอะปิกาปิกาแล้วไอการช็อตไฟฟ้าที่กระตุ้นซาโตชิได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผลซาโตชิก็คือนอนแข็งเป๊กไปตรงนั้นเลยนะครับแล้วพิกาจูที่เริ่มร้องไห้แล้วโปเกมอนตัวอื่นก็เริ่มร้องไห้กันตามมาใช่ไหมมันก็ทำให้น้ำตาของโปเกมอนเหล่านั้นนะครับชุบชีวิตซาโตชิกลับขึ้นมาได้ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็เหมือนกับเป็นจุดที่ว่ามิวทูเองเนี่ยเขาเริ่มจะเปิดใจแล้วว่าเฮ้ยมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างของสิ่งมีชีวิตในฐานะมนุษย์ที่ฉันยังไม่เข้าใจอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะซึ่งตรงนั้นนะครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่มิวทูหยุดการต่อสู้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็โปเกมอนที่เขาโคลนขึ้นมาเนี่ยเขาจะขอรับผิดชอบเองด้วยการพาไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่งก่อนนะซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นช่วงจบ movie ที่ว่าพอมิวทูกับมิวจากไปพร้อมกับพวกโปเกมอนโคลนทั้งหลายปุ๊บเขาก็ส่งพวกซาโตชิที่อยู่ที่เกาะนั้นนะกลับมายังโปเกมอนเซ็นเตอร์กันอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วตรงนี้มิวทูเขาก็ลบความทรงจำของพวกซาโตชิไปทั้งหมดด้วยซึ่งการลบความทรงจำตัวนี้ก็เท่ากับว่าพวกซาโตชิก็จะลืมพวกมิวทูทั้งหมดทั้งมวลไปใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยพวกเขาก็ต้องออกเดินทางต่อซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็ถือว่าจบไปใน movie นี้นะครับมิวทูเองก็คงต้องไปทบทวนเรื่องราวอะไรกันบางอย่างซึ่งนี่แหละในฐานะที่ว่ามิวทูเขาเป็นศัตรูตัวหลักใน movie นี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้แต่อย่างที่บอกว่าผมก็มี story มาเสริมเสริมให้นะครับซึ่งต้องบอกว่ามิวทูที่ปรากฏตัวขึ้นมาในอนิเมะทั้งหลายของโปเกมอนเนี่ยมันมีอีกเยอะนะครับแต่ว่าผมขอคัดเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่ว่ามิวทูมี story หลังจากนี้ก็แล้วกันมันจะมีซีรีส์อันนึงของโปเกมอนนะครับผมอันนี้ยอมรับตามตรงว่าผมไม่เคยดูนะอันนี้ผมขอเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในฐานะของเนื้อเรื่องย่อกันแล้วกันนะครับว่า มันมีโปเกมอนซีรีส์อันหนึ่งซึ่งเขายืนยันแล้วนะว่าเป็นซีรีส์ทางการเนื้อเรื่องต่อจากไอของ movie เมื่อกี้นะครับเป็น story ที่มีชื่อว่ามิวทูวาเดวะโคโคนิอารินะครับซึ่งแปลเป็นไทยประมาณว่ามิวทูกล่าวไว้ว่าฉันอยู่ที่นี่นะครับคืออันเนี้ยกระทั่งเวอร์ชันแปลไทยผมก็ยังหาไม่เจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยเหมือนเป็น story ที่ใส่แทรกเข้ามาในของว่ามันเป็นเนื้อเรื่องต่อจากของ movie เมื่อกี้และอันเนี้ยก็ไม่ใช่ movie หลักซะด้วยนะครับเหมือนเป็น story เสริมมาว่าพวกซาโตชิมีการเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเป็นภูเขาที่มีชื่อว่าเพียวร็อกครับผมซึ่งภูเขาเนี่ยนะครับมันเป็นภูเขาที่ต่อเนื่องจากเรื่องของ movie เมื่อกี้แหละว่ามิวทูเขาพาพวกโปเกมอนโคลนทั้งหลายมาอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วทีนี้เนี่ยการที่อาศัยอยู่กันอย่างสงบปุ๊บมันก็มีเรื่องราวของแก๊งล็อกเก็ตที่จะตามมาเอาตัวมิวทูคืนนั่นแหละครับแล้วพวกซาโตชิที่ก็เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ด้วยเนี่ยก็ได้เจอกับมิวทูอีกครั้งหนึ่งซึ่งณจุดเนี้ยคืออย่างที่บอกนะว่า movie หนึ่งมันคือลบความทรงจำซาโตชิจะจำมิวทูณจุดนั้นไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่า set zero เลยทำความรู้จักกันใหม่แล้วก็ซาโตชิถือเป็นตัวหลักในการที่จะช่วยมิวทูจากแก๊งร็อกเก็ตได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอแก๊งร็อกเก็ตถูกขับไล่ออกไปเสร็จปุ๊บมิวทูเขาก็เหมือนกับว่ายิ่งตอกย้ำว่ามันจะมีมนุษย์ที่ชั่วร้ายอย่างพวกแก๊งร็อกเก็ตที่ต้องการทำเพื่อความทะเยอทะยานของตัวเองเท่านั้นแต่ว่าก็จะยังมีมนุษย์ที่ดีๆอย่างซาโตชิอยู่แบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เขาจะปล่อยวางความรู้สึกเครียดแค้นทั้งหมดที่มีกับมนุษย์หรือกระทั่งสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลนะเขาก็จะขอออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของเขาซึ่งพวกโปเกมอนโคลนก็ออกเดินทางไปในแบบของโปเกมอนโคลนซึ่งมิวทูที่จริงแล้วเนี่ยควรจะจบแค่ตรงนี้แต่ทีนี้มันก็จะมีบทบาทในอนิเมะมาประปรายบ้างอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับยกตัวอย่างเช่นใน movie ของเกโนเซกอย่างเงี้ยก็จะมีเมกามิวทูปรากฏขึ้นมาซึ่งอันนั้นจะเป็น story ของมิวทูที่แบบเหมือนเป็นผู้เข้าใจเกโนเซกที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะตัดไปจนถึงจุดที่ว่าในโปเกมอนเจอร์นี่นะครับผมจะมีการได้เจอกับซาโตชิอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นซาโตชิกับโกเขาก็เดินทางไปเนาะแล้วก็ได้เจอกับมิวทูนี่แหละซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นช่วงจบซีซั่นหนึ่งของภาคเจอร์นี่นะครับได้เจอกับมิวทูส่งท้ายไว้นิดนึงและทีนี้มิวทูเองก็จะมีการพูดคุยสื่อสารกับซาโตชิแล้วก็โกซึ่งดูแล้วเนี่ยเหมือนซาโตชิเขาจะรู้จักตัวมิวทูอยู่แล้วนะครับแล้วตัวนี้มันก็จะเป็นที่ถกเถียงกันเนาะผมหาข้อมูลที่เป็นทางการที่บอกไม่ได้แต่ว่าข้อมูลหลายๆสำนักเท่าที่ผมอ่านของญี่ปุ่นนะเขาจะชี้ชัดว่าเป็นมิวทูตัวเดียวกันกับที่ซาโตชิเคยเจอก่อนหน้านี้ก็คือเป็นตัวสมัยของ movie หนึ่งนั่นแหละครับเออแต่ว่าตอนนี้มันเป็นอีกบริบทหนึ่งแล้วที่มิวทูเองเนี่ยเขาออกเดินทางมาแล้วก็ได้มาช่วยพวกโปเกมอนที่ถูกมนุษย์รังแกแล้วก็เก็บกักมาไว้ในสถานที่แห่งนี้แล้วพอได้เจอกับซาโตชิกับโกปุ๊บหลังจากเคลียร์เรื่องเคลียร์ราวแล้วก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความฝันของทั้งโกแล้วก็ซาโตชิอะไรกันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยมิวทูเองก็ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าโปเกมอนเจอร์นี่เนี่ยมันเป็นบทบาทสำคัญของซาโตชิที่ต้องเดินทางครั้งสำคัญเพื่อที่จะขึ้นเป็นแชมเปี้ยนโลกเนาะเออการได้แบบมาเจอบททบทวนได้เจอกับมิวทูโปเกมอนสุดแกร่งตัวนี้อีกทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับซึ่งณจุดนั้นซาโตชิกับโกก็สู้กับมิวทูด้วยเนาะและสุดท้ายก็คือสู้ไม่ได้มิวทูเองฟังความฝันของซาโตชิกับโกแล้วก็รู้สึกว่าเออความฝันของพวกเองมันยิ่งใหญ่ดีนะแต่ก็นั่นแหละความฝันนี้มันจะเดิมพันกับพวกเจ้าที่มีความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดยังไงก็ตามขอให้พวกเจ้าไล่ตามความฝันนั่นกันต่อไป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 นะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องราวของมิวทูที่อยู่ในเส้นทางของการได้พบเจอกับซาโตชิท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมเรื่องราวของมิวทูที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังไป ชอบช็อตไหนใน movie นะครับผมชอบเรื่องราวการต่อสู้ไหมชอบอดีตของมิวทูหรือเปล่าอ่ะซึ่งอดีตของมิวทูมันก็จะมีความ impact ของมันเนาะที่ว่าเขาก็มีความทรงจำกับมนุษย์ที่เขาได้เจออย่างคุ้นเคยคนหนึ่งนั่นก็คือไอแต่ว่าก็ไม่ได้มีการขยี้อะไรมากมายหลังจากนั้นนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องราวของการเป็นศัตรูกับพวกซาโตชิล้วนๆเลยแล้วก็มีมาให้เห็นประปรายบ้างอีกเล็กน้อยใน movie ในภาค Journey ตามที่ผมได้เล่าไปนะครับผมทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะว่าจะมีอะไรมาคอมเมนต์สนุกสนานพูดคุยกันหรือมีข้อมูลตัวไหนอยากจะมาเพิ่มเติมมาเสริมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ